แล้วพอเป็นแฟนคลับหลักนี่ทำไมกูจะไม่รู้ว่าที่ผ่านมาแม่งเหี้ยขนาดไหน ยับมากท่านต้องทรหดอดทนถึงขนาดไหนถึงมาอยู่ตรงนี้แล้วมานั่งฟังกูพยากรณ์เดือนเมษาได้สัตว์ ไม่ธรรมดาเรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้มาดูตัวต้นเหตุกันเลยดีกว่าครับพระอังคารดาวประจำตัวท่านที่ผ่านมาถอยยาวแม่มแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาหกเจ็ด ปีที่แล้วถึง สิบสาม มีนาปีหกแปดสิริเวลาเบ็ดเสร็จคือหนึ่งร้อยสี่วัน โอ้โหกูบอกเลยว่าพร้อมเผาเลยครบร้อยวันพอดี ไอ้เหี้ยแถมถอยในมรณะด้วยนะ เอาเหี้ยอะไรมาเหลือดาวประจำตัวถอยนานแถมอยู่ในมรณะเรียกว่าพี่น้องพิจิกแม่งถ้ามึงมันเป็นซึมเศร้านะกูไม่แปลกใจเลยเว้ย ชีวิตเหมือนโดนกระทืบเล่นเราจนไม่มีจังหวะหายใจขนาดนี้นะทำอะไรก็ขึ้นยากเหงาหงอยแม้เหมือนมีอะไรติดขัดตลอดเวลาจนกูเกิดความชงนนี่กูทำเหี้ยอะไรวะทำไมชีวิตกูได้สะทุนขนาดนี้ อันนี้ก็เป็นดวงดวงไปบางดวงก็ดีมากแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพิจิกตามปกติก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เพราะว่าดาวประจำตัวมันเฮงซวยมันมีอาการเยอะเอาละครับอังคารดาวประจำตัวมึงเดินปกติแล้วโว้ยตบมือ เย็ดเค ไอ้เหี้ยค่อยยังชั่วเฮ้ยยังไม่พอยัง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 ไม่พอล่อกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะอังคารออกจากมรณะเข้าสู่ภาพไปอีกตั้งแต่หนึ่งเมษายนสามทุ่มสิบเอ็ดนาทีตบมืออีกรอบหนึ่ง ไอ้เหี้ยความเฮงซวยที่ลายล้อมตัวมึงจบสิ้นลงแล้วโว้ยหลังหนึ่งเมษายนสามทุ่มสิบเอ็ดกระจิตกระใจกำลังใจกลับมาเพราะออกจากมรณะแล้วนะฮะหมดไม่ไม่ถอยแล้วเดินหน้ายาวเลยครับคราวนี้เข้าสู่พระนะความเป็นอยู่เรื่องเหี้ยๆที่ผ่านมาก็หลุดออกล่อนออกแต่อันนี้ก็ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมาว่าโอเคมันดีกว่าที่ผ่านมาแน่ๆแหละแต่ว่ามันยังไม่แข็งเปรี้ยเพราะว่าพระอังคารตัวนี้มาตรฐานเป็นนิจครับนิจคือต่ำต้อยด้อยค่าคืออย่างนี้อธิบายอย่างนี้คือเหมือนที่ผ่านมาพิจิกเนี่ยเหมือนโดนรถสิบล้อเบรกแตกชนหน้า กระดูกยับทั่วตัวหลังจากสิบเอ็ดเมษายนสามทุ่มสิบเอ็ดมึงหายแล้วแต่เหี้ยแต่ต้องกายภาพ <laughs> ไอ้เหี้ยชนกูแม่งกระดูกกูแตกทั้งตัวไอ้เหี้ยนี่หายแล้วนะแต่ยังต้องฝึกเดินกายภาพแต่มันจะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเว้ย เอาก็จริงก็ไม่ต้องไปกังวลมากก็ได้ครับเพราะว่าหลังจากวันที่สิบสี่เมษายนตีสี่ครึ่งพระอาทิตย์เจ้าเรือนการงานของท่านออกจากปุตตะเข้าอริมาตรฐานเป็นมหาอุดเฮ้ยดาวการงานเข้าอรินี่ไม่ได้แปลว่าเฮี้ยนะ มันแปลว่ามีปัญหาและปัญหาเหล่านี้เป็นอุดนี่คือแปลว่ามึงสู้แล้วมึงจะชนะ ลุยแล้วได้มาดิ้นแล้วได้ลาภร้องเพลงเลยดิ้นดิ้นดิ้นกันไหมลุงเลย และที่สำคัญคือได้มาตรฐานเป็นมหาอุดคือสูงส่งที่สุดในรอบปีแต่ตบมือรอบที่สามสักหน่อยมา